กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีปะลุงสบายดีคือเก่า กับซ่องบ่คนบรรณาปะลุงโอ้ยขอโทษขออภัยซ่องแม่น้องเดือนปะลุง
โยบ่าวควัน เอาดีๆได้
เอาก่อนหมู่เลยปะลุงเอ้ย
น้องเยี่ยมก็ลงคลิป
สบายดีป่าลุง
อีกแล้วพี่น้องรอบนี้
มาประจำซองมือเลย
เสียงหย่ำฮะ
อุ้ยจดกัดจดจัดขักบ่บ่าวควัน
คิดว่ายำแขวตัวเองพุ่นแหละ
เอา บ่าวควันกะนางใกล้อันผู้สาวกะสิกระซุ่มกระช่วยในจักหน่อย
ผักเลยกรอบ แม่นเมียบ่อยู่
เมียไปใช้
เมียเพิ่นเอาลูก ร้อยปะลุงเอ้ย ร้อยเมียมา
จังว่านี่แหละควัน
เมียมาเสียโต
ร้อยเมียมาเสียโต
เอา อันนั้นติน้องเยี่ยม
แม่น้องเดือนบัดมากรีดอีกแล้วมาบังกันอีกเลย
เอาถูกออกไป เงียบเข้ามาเวิร์กแกถอยออกไปเงียบเข้ามา ใกล้ๆกันโลดจังเห็น สวัสดีพี่น้อง ว้าทั่วอากาศคือร้อนเลย
อันนี้ก็แป้งปะลุงเอ้ยจากแม่น้ำโขงเนาะ มันก็สิมีรสชาติ คล้ายกับกระปูอยู่ได้
น้องเยี่ยมกับน้องเวิร์กมันบ่กินดิบว่ะค่ะ อ่ะมาหุงบ่คือกินดิบ คือบ่ไปต้มก่อน
ต้มหยัง
มาหุงอ่ะบ่กินดิบนะวะ
หัว
อืม
งง
ฟังยากอะ
ไปต้มหุงว่านะไปปิ้งเอาไข่อยู่ว่าซะ
แซ่บบ่
เดี๋ยวลอง
กรอบเลย
โอ้ย กินตีนมันนะ
คือว่าคืออาโซ
มันอารมณ์เป็นน้องเยี่ยมเลย ของโปรดประโยชน์เยอะ กินก็กินแต่บางส่วนนะพี่น้อง ส่วนนี้กินได้แต่เดือนหาเดือนหกนั้นสิบอกกินมันบอกว่าฝนตกห้ามมันสิเลิกเป็นพยาธิ
แม่นครับฝนตกห้ามเป็นพยาธิ
สร้างบ่ทัน
ฮะ
สร้างบ่ทันได้กิน
อืม อืม เป็นแห้งพี่น้อง ขึ้นหน่อย อืม
ยอด
อืม อืม
แซ่บแซ่บตำหุงบ่ได้ซอกเผือกสร้างบ่
บ้ามหูมันเหิม
เออตำทั่วซะ
ไปตามสิไปเจ้าแล้วเลยเนี่ย
สิบ่ได้กินอันตำหุงนำ
ไปพอล่างให้ไป เอาเครื่องล่างให้แล้วไปลูก เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดจะบ่กินเดี๋ยวก่อนอันนี้มัน ไข่เต็มอองก็จะบ่กิน ของแสบนะ เหยียบงง
อันนี้เพิ่นคือสิกินแล้วนี่เนาะ มาขอจัดเอง
ต่างคนต่างกินมันคือกัน นี่ไปกินอันนั้นมัน มันก็โอเคได้รสชาติมันก็ ได้ ทั้งยำพวกพี่น้องแต่ละคน จากไม่ไหม้ได้เนาะมันหนีบจะโซ่เสือ <laughs> ยังยำปันบีบกระตุกหมดแล้วรวบรวบ เห็น FC มาคอมเมนต์ว่าไม่น้องเดือนนะจัน ไปบ้านน้องเยี่ยมด่วนมาจัน เฮ็ดอัน เฮ็ดน้องเยี่ยมเริ่มออกดอกแล้วจัน
เพิ่นปลูกเฮ็ดบ่
แม่น
เฮ็ดหยัง
ที่นางป่า
อือหือ
บอกควันตกข่าว
บ่ฮู้ปะลุงเอ้ย
เฮ็ดจนออกดอกเลย บอกควันจะไปรีวิวบ่ จัดเลย เมื่อวานนี่แม่ตามาอยู่เมื่อวาน
โอ้มาซื้อนะบ่ มาเบิ่ง
พ่อกับปู่กัน
ปลูกหลายบ่น้องเยี่ยม
แล้วก็
ฮะ
400
สิละก้อนปาด
บ่ได้เป็นไง
บ่ฮู้ปะลุงเอ้ยเฮาก็สิฮู้
แต่หูเนี่ย ไปจะถึงผัว
บ่ฮู้ปลาตะเฮิงปะลุงเอ้ย
ให้กับปลูกเนาะ
แม่น
ตากับปลูก
ไม่ได้นะ
พอตาอันแม่ตา แม่ตากับปลูกให้น้องผ้า
อืม
บามีกับปลูก บามี
ปลาไผก็มีธุรกิจปะลุงเอ้ย
น้องเยี่ยมกับปลูกปะทอร่อนกับปลูก มีแต่เฮากับเบาควันนี่แหละ
ยกเว้นมะ
ปรุงแต่ลูก เป็นไงก็จะรำจำแจ่ม แซ่บแซ่บผู้สาวนี่ เจ็บนะลูกเขาก็อยากแซ่บคือกัน
ลูกเอ้ยลูก
เซตป่ะนี่
นะ
พอน้องเดือนเอ้ย
แล้ว
เฮ้ย
แล้วขนมมันก็บอกมัน
เอาให้มันน่ะก็ลง
นี่นุ่มนี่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 
เอาหนุ่มไปลูก
นี่นุ่ม คอยไปซื้อได้ คอยไปซื้อได้จ้ะ ปะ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 
ไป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 
หายไปแล้วมัน
ตอนแรกเนี่ยลงเห็นบัตรได้นี่เนาะ มัดเล็กกว่าตอนแรก
แม่
ผู้สาวเขาย้ายบ่ทันแล้วเนาะ เอาอยู่บอกกับแป้ง
มาแล้วนะ
แซ่บบ่ ติดใจ
อืม ผักอะไรไปลงเลย
ขมเนาะ
ก่อสิคักนี่เมียบ่อยู่ เมียอยู่นี่บ่คักปานใด
นะ เพิ่นชื่อว่า
ว่าแต่กะแป้งเบิดผักสลัดก็เบิดแล้วปะลุง
เสิร์ฟอีกรอบพี่น้อง
กะแป้ง ตัวนี้เนาะเนาะ
มันเป็น
ตัวนี้เนาะ เนาะอันนี้เป็น ทารุณ
ตายเหรอมีวะ เกิน
มากกว่าจะกินอันนี้ เอิกมันเมันกรอบ อันนี้มันนี่อองมันนี่ บอกแข็ง เมื่อนี่พักคายลีค่ะ
พี่น้องผ้าเขาเจ้าคายในวันเดือนนี้วะ
โล10,000
โล12
โล12
เออขึ้นแล้วบ่
แม่นซื้อบัตรอาจารย์
โอ้ มันอาจารย์ไปถือมาเบิดเลย
ไปซื้อ
ไปชื่อค่ะบรรณาจารย์
น้ำบานน้องแต่เร็วโล10,000
ไม่ขายหรอก
เพื่อนอัน
ลูกเคนน่ะ
เพื่อนเคน
อืม
ไปถือยังหอนอาจารย์
ที่โรงเรียนเนี่ยเด้อ ที่โรงเรียนน้ำมง
แม่นบ่ฮู้เนาะ
เออไม่ได้ไปถือนั่นนี่โลสิบพัน
ในบ้านในคง
อืม
โล10,000กีบ กินอยู่สองเถื่อ อืม
เป็นไร เอา10,000หนึ่ง
นอนจัดค่ะ เล่นตัวมัน ไปมันไป
อืม
แลกเปลี่ยนกันบ่
เป็นกันเลย
จะกินขอกินแจ่ว
แม่งแบบ
ตัวนี้ไข่บุมีไข่เด้ ไข่ถูกมาอยู่พี่ จะกินบ่ไข่มัน
บอกกินสิ ไปจากของแซ่บแล้ว
คือแล้วแซวนี้ไปโรงพยาบาล
อ่ะ
ขโมยอย่างนี้ไปเพราะ ว่าน้ำแก้มข้องเพชรเนาะ
ตำ มันสิเบิดแล้วบ่มันอิ่มแล้ว ตำหุงเหิมจะมากรอบสุดยอด
แป้ง ทำให้ปลามันอยู่เพื่อนเด้อ นู่นปุ้ย
อืม ไอ้บ่เวิร์ก
ยัง
กาแฟ
อืม พอละ
ฮะ เดี๋ยวมันงักอยู่ไหม ปลาแดก ไปไหน
อิ่มนะ
ก็เป็น
เอา
เปลือกมันไม่เป็นอย่างเนี้ย เรียกว่าตอนหุงน้องเหยียบ ลาเลยป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ แซ่บแห้งมาน้องเยี่ยม เกี่ยงถาดพี่น้องเอ้ย พอกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องกับสบายดี